ฮักกะฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยโพดพ่อมักแตงมักโม่ก็บ่เคยเห็น snow ป่านนี้นะ เบลเยียมเป็นปีแรกที่แบบ snow หนาเตอะเลยทุกคนสิบเซน กลับมาแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันเนาะค่ะ เรื่องที่เราไปวังใดนี่เนาะก่อนที่จะอั่นกลับขึ้นมาจากหมองเฮ็ดงานทุกคน เว้าก็เว้าโลดข่อยก็ตึงเครียดทุกมื้อล่ะนะทางบ้านเฮาน่ะนะ ยิ่งโดยเฉพาะเลยนะน้องข่อย คนรู้จักนั่นเนาะทุกคน เขาอยู่แนวหน้าแล้วก็ มีทั้งทหารพรานแล้วก็ทั้งทหารอันชุดดำโดยเฉพาะเลยนะทุกคนอันนี้ขอยสิเว้าให้ฟัง นางได้มาเล่าเนาะพี่ว่าซั่น ผมน่ะ ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง ดำน้ำอยู่สามมื้อทุกคนดำน้ำน่ะเออ เขาออกเขาออก ผู้อื่นน่ะนอนหลับแต่ว่าไอ้ทหารชุดดำหั่นต้องแบบขึ้นข้างหน้าตลอด ต้องขึ้นเวลาใด ลงเวลาใดน่ะ เวลาคนนอนนี่ทุกคนเขาต้องฟ้าวล่ะเขาต้องฟ้าวแล้ว ฟ้าวเข้าไป ทุกที่เลยที่เขาต้องได้รับบทบาทนะทุกคน อันนี้ข้อยก็โอ้ยน้องหัวใจตุบๆบ่ได้ติดต่อประมาณสี่ห้าอาทิตย์
น้องต่อม
เพราะหยังเพราะว่าน้องได้รับอัน มอบหมายเนาะไปเฮ็ดหน้าที่นี่แหละทุกคนโรคของชาตินี่ล่ะ อีกทหารพราน ก็ต้อง จากใต้ขึ้นมาทางอีสาน มันบ่แม่นธรรมดาเด้อทุกคนเด้องานจุดนี้น่ะ น้องบอกเลยว่า พี่ ผมเนี่ย ต้องใส่รองเท้าน่ะ รองเท้าอิหยังล่ะเขาเอิ้นเขาบ่รู้จักดอก แต่ที่แน่ๆต้องใส่สองคู่น่ะบ่พอเปลืองคักเปลืองแน่ตอนลงน้ำข้อยต้องหิ้วปืนหนักทั้งหนักนะแต่ข้อยก็ต้องหิ้วมันห้อยลอยคอไปทุกคนเพื่อหยังเพื่อที่จะทำการตรงนี้ให้มันเรียบเสร็จเรียบร้อยนางเว้าเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ รองเท้าที่ใส่นั่น ต้องใส่รองเท้าผ้าใบลุยน้ำ โอ้ยแช่อยู่หั่นสามมื้อสามคืนว่ามันสิเน่าคาโตนางเว้าจั่งซี้เดะ ข้อยก็เลยว่า จั่งใดก็อดทนเอาเด้อน้องหล่า ดิพี่ดีใจที่ว่าได้ยินข่าวกลับคืนมา กลับคืนมาให้ครอบครัวได้ยินเสียงแหน่ กว่าสิกลับคืนมาฮอดพี่ เบิ่งโลดขาข้อยจนเปื่อยนางก็เว้าเนาะแต่ว่าที่ที่ข้อยเข้าไปเนาะ ศูนย์ของเขานี่โอ้ มันเฮ็ดได้จังอีหลีเด้อมันบ่ได้เอามาแค่ว่า อันทหาร แบบไปรวบรวมมาจากหมู่บ้านเด้ทุกคนอันนี้น้องเขาเว้าสู่ฟังเนาะ แต่ว่ามันดันเอาเมียเอาลูกไปไว้อีกต่างหาก เพื่อสิไปเฮ็ดหยัง เพื่อที่จะไปเฮ็ดแบบว่าในกรณีที่มันฉุกเฉินขึ้นมาเอาลูกมาเป็นตัวประกันเอาเมียมาเป็นตัวประกันนะทุกคนเออในลักษณะนั้นล่ะ วิธีการกลยุทธ์ของเขมรนะ อีหยังที่แบบซุยที่สุดมันสิเอาตรงนั้นล่ะอืม อีหยังที่เฮ็ดให้คนไทยเฮานี่รู้สึกว่าใจอ่อนมันก็สิเอาตรงนั้น แล้วอีกอย่างเนาะการอยู่การกินของเขาทันสมัยกว่าเฮาเพราะหยังเฮาต้องได้มานั่งก่อฟืนก่อไฟแต่เขาบ่ได้ใช้จั่งซั้นเด้อทุกคนมันนำมันซื้อของนำเขาอีกต่างหากเด้อทุกคนที่มันเป็นกล่องโฟมน่ะมันสิติดร้อนวืบขึ้นเลยน่ะนี่ล่ะค่ะสิ่งนี้ล่ะที่เขานำสมัยนำนำนี่เลยเวลาเขารบนี่เขาคราวเดียวโลดจั่งซี้นะบุกแต่จั่งใดข้อยก็เชื่อว่าทางไทยเฮานี่จั่งใดก็ได้เปรียบอยู่แล้วแต่ข้อยก็ดีใจที่ได้ยินข่าวน้องทั้งสองคนแต่ว่าน้องอีกผู้หนึ่งก็คือต้องตอนนี้ประจำการอยู่ทางอันทางภาคอีสานนั่นล่ะทุกคนเนาะอยู่แถวบุรีรัมย์บ่หรือจั่งใดนี่ล่ะก็เว้าหยังบ่ได้หลายเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับทางทหารของเขาเนาะทุกคนแล้วก็แค่น้องบอกว่าพี่ผมยังมีลมหายใจอยู่นะเออบอกเลยว่ายังไงก็ตามสู้เท่าที่ผมจะทำได้เพราะว่าทุกคนน่ะวาดหวังไว้ไม่ใช่แค่พื้นแผ่นดินไทยของเราทุกคนมันเป็นบรรพบุรุษสืบเนื่องกันมาตั้งแต่เนิ่นนานน้องก็เว้าจั่งซี้เนาะโอ้ข้อยเว้าข้อยได้ยินแค่ส่ำนั้นทุกคนมันสะอึกล่ะเพราะหยังข้อยเกิดมาสี่สิบกว่าปีนี่ข้อยบ่ทันได้เคยเจอศึกบ่เคยเจอแบบการรบราฆ่าฟันกันจั่งซี้อันเว้าคักๆโลดปรากฏว่าเที่ยวนี้มาได้ยินข่าวกับน้องเขานี่อันช่วงที่มันแต่ขนาดว่าเขาเป็นทหารชุดดำเนี่ยทุกคนเด้อเขาก็ต้องมีสตันอย่างหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งที่เขาไปพ้อน่ะมันเป็นเชิงรบจั่งใดก็บ่รู้จักดอกนางก็เว้าอยู่บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปคักๆแล้วคำว่าศึกมันบ่มีคำว่าปราณีในระหว่างเฮากำลังทำงานนางก็เว้าให้ฟังซี้เพราะว่าการทำงานแต่ละก้าวเฮานี่เฮาก็อยู่ยากคือกันเด้พี่ต่อกับลมหายใจของเฮาต่อหนึ่งคนเนี่ยเฮาบ่รู้จักว่านาทีบ่หรือวินาทีเพราะว่าระเบิดนี่มันมีอยู่คุหม้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันอัตราเสี่ยงสูงอีหลีเฮาต้องใช้เรดาร์ยิงอย่างเดียวคือเฮาเห็นว่าเขาใช้แบบคือจั่งอยู่ในหนังล่ะทุกคนนางก็เว้าว่าไปไปพ้อครอบครัวครอบครัวหนึ่งห้าชีวิตห้าชีวิตนี่บ่รู้จักว่าจักสิว่าจั่งใดยกมือพะวอพะวอคือใส่ตั้งแต่พ่อแต่แม่คือใส่พี่น้องเจ้าของสิด้อยโลสิโลดอั่นปืนลงกระโดดบ่ได้พอแค่แบบสติมันเฟื่อนวินาทีเดียวน่ะทุกคนหมู่ข้างหลังสวนมาเลยปัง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 คือบ่เหลือราบเป็นหน้ากองห้าศพน่ะอืมจั่งซี้เลย ข้อยก็เลยว่าป๊าดนี่ล่ะ เป็นหยังอังคิดอยากเฮ็ดสงคราม เป็นหยังอังบ่คิดอยากประนีประนอมกัน เป็นหยังอังอยากสิก้าวหน้า ก้าวไปไสล่ะเมียนเอ้ย มึงสิก้าวไปไสกูถามมึงแหน่อืมตระกูลหุ้นนี่กูถามมึงแหน่ว่ามึงสิก้าวไปอิงใด ตั้งแต่กี้กะมันมีสตอรี่อยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ มาตอนนี้ก็ระดมคนในประเทศเจ้าของมาเฮ็ดข้าศึก แต่ว่าหักจั่งใดล่ะ รู้สึกบ่มันมันเกี่ยวกับอีหยังตอนนี้นะมหาอำนาจ อำนาจเจ้าของส่ำใดทุกคน ดินดินแดนนั่นเอาเอาง่ายโลดประเทศเขมรนั่นเอาประเทศจึงนั่นจากหิมทั้งนั้นก็เบียดทั้งนี้ก็เบียดเขาสั่งบอกง่ายๆเขาพออยากถุยน้ำลายท่วมเขามาแล้วเวียดนามก็บ่ได้มักลาวก็บ่ได้มักเอาบาดแฮ่งมีปัญหากับพี่ไทยเฮาพี่ไทยเฮาใจดีส่ำใดคิดเบิ่งเอาทุกคนอันนี้ เขาเว้าจากใจอีหลีเด้ข้อยก็บ่เคยแบบเกลียดชังคนอันคนประเทศนี้เด้แต่ว่าหากมาเที่ยวนี้คือมันแบบบ่ไหวน่ะ มันบ่ไหว ถามว่ามันมีคนดีบ่มันก็มี แต่ว่าคนชั่วมันผันหลาย อันที่มันชั่วที่สุดก็คือนั่นล่ะ ผู้นำประเทศมันน่ะล่ะมักยอดจอคอมันน่ะมักปอบมันน่ะ อือข้อยอยากด่ามันก็คัก ตาแฮ่งบ่เสมอภาคมันแฮ่งเฮ็ดเรื่องแบบคือคนที่มีสติสตังค์ในจักหน่อยเฮ็ดก็บ่เฮ็ดมันเสือกมาเฮ็ดจั่งซี้ข้อยละเบิดความสิเว้าอีหลี แนวที่ข้อยบ่เคยเว้าเคยว่า แนวที่ข้อยบ่เคยยินมาก่อนข้อยยินมาเบิดล่ะข้อยจนว่าป๊าดพ่อแม่เอ้ยจั่งใดลูกเต้ามาอยู่ได้ส่ำนี้ข้อยอยู่เมืองนอกอยู่ก็จริงทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ข้อยเป็นห่วงเนาะแม่นแม่ข้อยบ่ได้อยู่ใกล้แม่นพ่อข้อยบ่ได้อยู่ใกล้พี่น้องญาติมิตรศิษย์สหายข้อยจักอยู่หม้องใดแน่นี่ข้อยบ่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเป็นห่วงเด้ทุกคนเถียงกันแบบสุดๆนั่นลงท้ายถ้ามันเกิดกรณีนี้ขึ้นจั่งใดเฮาก็ฮักก็แพงกันคือเก่าอันนี้อยากจะเว้าให้ฟังอีหลีเลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าปราณีกับมันพวกนี้อย่าปราณีกับมันเฮาพอแก้บทบาทหยังได้พลิกล็อกมันพลิกล็อกไปเลยข้อยสนับสนุนเต็มที่เลยอันเรื่องจั่งซี้น่ะแต่กี้ข้อยบ่เคยคิดว่าข้อยย้านเด้ข้อยย้านในเรื่องที่หยังรบราฆ่าฟันข้อยย้านย้านเพราะหยังมาฟังแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะไปเก็บหมากแหน่งเพิ่นว่า ไปเก็บหมากแหน่งนี่พากันไปหาเก็บกระป๋องพร้อมมาไว้ตักน้ำกินเพิ่นว่า แล้วลบขุมระเบิดนี่โอ้ยอันเขายิงกันตำๆๆๆอยู่หั่นพากันไปหาเก็บกระป๋อง เพราะว่ามันเป็นศึกสงครามตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานั่นมันจะเป็นพวกอเมริกาเข้ามาหลายแม่นบ่ทุกคนหั่นล่ะ เราก็เทิงอันหาบ หาบอันมักแนงน่ะทุกคน อันนี้เว้าคักๆโลดข่อยยิน story นี้แล้วข่อยก็นอนฝังใจเลยเด้ทุกคนนอนคิดคือกัน โอ้เกิดชาติหน้าสันใดก็อย่าให้พ้อรุ่นเจ้าของ นี่เคยเว้าไว้ก่อน แต่สุดท้ายอีหยังเกิดขึ้นละตอนนี้ เนี่ยสุข่อยอยู่ทางยุโรปนี่ สุข่อยก็เว้าหยังบ่ได้หลายคือกัน เพราะว่ามักตำมันเริ่มแล้ว มักตำมันเริ่มแล้วเนี่ย อืม ทางพ่อใหญ่อันนี้ก็คักนี่ เออ จักแม่นหยัง เกิดขึ้นมาบ่ง่ายโลดมีแค่ชีวิตเดียว มหาอำนาจหยังอีกนะมันต้องหิวอีหยังอีกนะเปรตเกิดขึ้นมาคักๆได้มักคานี่เออเขาบอกคักโลด ให้ด่ามันคักๆโลดคน เออบ่เคยคิดเคยพ้อมาก่อนเด้ว่าเฮาสิได้มานั่งมามาได้เว้าในจุดนี้ข่อยใช้ชีวิตของข่อยก็ยากลำบากพอสมควรแล้วนะข่อยมาเจอจั่งซี้แล้ว โอ้ยบ่แม่นภัยธรรมชาติเด้นี่ มันเป็นภัยมหาอำนาจ มันหิวกระหาย สัตว์ชนิดใดมันกินเข้าไปเท่านั้นล่ะ เลือดเนื้อเชื้อไขมันกินเข้าไปนี่มันคืออีหยัง มันคือบ่มีความปราณีคน คนเลือดอยู่ในโตคือกันเบิด แต่ว่าเป็นหยังอังบ่ได้เข้าใจจุดนี้ นี่ล่ะพี่น้อง ฟังแล้วให้พิจารณาเบิ่งดีๆเด้อข่อยบ่อยากเว้าหยังหลายเพราะว่าข่อยก็ตื้นตัน เพราะว่าข่อยก็เพิ่งได้คุยกับน้อง น้องอีกผู้หนึ่งเพิ่งฮอดบ้าน <coughs> ก็ได้กลับลงกลับขึ้นไปคือเก่า มาพักฟื้นเว้าง่ายโลด คิดเบิ่งว่าเสื้อผ้านั้นแห้งคาโตสิบมื้อจักสิเน่าจักสิเหม็นจักสิหยังนางบอกแค่ส่ำนั้นเว้าเว้าหยังบ่ได้หลายข่อยก็เลยอยากจะบอกว่า ผู้ใดที่เป็นที่มีข้อมูลอีหยังส่งเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ ส่งมาโลด สาวสว่างสินำอ่านนำก้นสินำอ่านนำก้นอาจจะช้าแต่ว่าข้อยก็สินำเคลียร์เบิดเพราะหยังข่อยก็อยากรู้คือกันว่าผู้ใดมีข้อมูลที่ดีที่สุดนี่ให้ข่อยน่ะข่อยสิบี้มันคักๆเหมือนกันนะงึดคักงึดหัวใจคนยังวะเกิดเป็นคนมาเป็นมนุษย์คือกันเบิดแต่ว่าหัก มาปีนี้มันเป็นอีหยังเพศภัยอีหยังเกิดขึ้นข่อยยังเงินจุกคือกันเด้เอาแค่นี้ล่ะทุกคนข่อยสิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนบ่ไหวเสียงก็สั่นเทื่อๆบ่แม่นหยังดอกศูนย์ทั้งศูนย์ทั้งดีใจว่าน้องปลอดภัย เออ นั่นล่ะค่ะ ไปพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนนะคะ ทางฝั่งไทยเฮาอยู่รอดปลอดภัยบ่ว่าสิอยู่ไสก็ตามดอกบ่ว่าสิอยู่โซนยุโรปทั่วโลกเฮานี่ล่ะค่ะ จัดมาโลด ผู้ใดเห็นอีหยังที่แบบมันบ่ดีน่ะข่อยอยู่บ่ไกลข่อยนี่ก็อืมยังมีอยู่ ปากดีต่างหากนะบ่ได้ธรรมดานะอืม โลกกว้างเข้าไปซ้ำใดแล้วบ่ยอมเบิ่งไปเบิ่งแต่ข่าวบ้านเจ้าของเขาบ่เข้าใจอีหลี มีทั่วโลกเขาข่าวออก แต่ว่าหากบ่เบิ่งไปเบิ่งอย่างเดียว นี่ล่ะเหม็น ใจดำอำมหิตมันอยู่ตรงนี้ล่ะ ทุกคนหอกข้างแคร่อย่าเลี้ยงแม่นไว้เออ จัดมันเลยอืมบอกมาเลย